อบตา เบิ่งปลายดังเฮาข้างบนนี่ เออต้องมองอยู่นี่ บ่ได้ให้หลับตาเด้อ เหลือบตา แล้วหายใจเข้า แล้วก็ออกเข้าแล้วก็ออกเฮาสิมีความรู้สึกหนึ่ง เพียงแต่ว่า บ่คิดนิดเดียวเท่านั้นเกิดปั๊บทันทีเลยตัวนี้ ความรู้สึกนี่สิขึ้นระหว่างนี้เลยตัวนี้มันสิ บางคนก็ขึ้นระหว่างอันใต้คิ้วจักหน่อยบางคนก็กลางบางคนก็ขึ้นพี่เลยเออใน สามระดับนี้ ให้ถือเอาว่าอันนี้อันนี้เป็นตัวยืนยันว่าเป็นผู้ทรงฌานแล้วเป็นผู้ เป็นผู้อยู่ในฌานแล้ว เป็นการดับความคิดได้แล้วมันจึงเกิดเด้แต่เฮายังคิดอยู่นั่นมันบ่เกิดเด้อ แต่เฮาอาศัยนั่นแนบอยู่กับลมเข้า ลมออกหายใจเข้าลึกหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกหายใจออก ชั่วขณะที่เฮาบ่คิดนิดเดียวเท่านั้นปุ๊บจับจุดได้โลดบัดนี้พอถ้าจับจุดได้แล้วว่า อันนี้แหละเรียกว่าอุณาโลม เออคือระหว่างกลางคิ้ว ที่จริงแล้วมันเป็นอาการปิติ ที่เฮารวมอาการปิติทั้งเบิด มันมีอยู่ห้าอย่างนะเฮาสิรวมมันมันมาเกิดหม่องเดียวมันจะง่ายมันจังบ่ได้อธิบายหลาย เออทุกคนไปจับจุดนี้ได้แล้วปุ๊บแล้วค่อยๆไปฝึกเอาบัดนี้ เออฝึกนี่บ่แม่นว่าเฮาสิไปนั่งเป็นเวลา บ่แม่นเฮาสิไปนั่งเอาท่าเอาทาง เออคือนึกได้เมื่อไหร่นี่กึบเข้ามานี่มันก็นึบนึบนึบขึ้นโลด ทำการทำงานขับรถเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้เบิดแต่สติเฮา ความ ระลึกของเฮาสิอยู่ในลมหายใจนี่ตัวนี้ก็ขึ้นปั๊บทันทีโลดนะ บัดนี้การทำงานกายทำใจบ่ได้ไปคุ้นมั่วกับมันเลย เพราะว่าเฮาอยู่นี่ มันเลยบ่ค่อยเมื่อย แล้วก็อารมณ์ต่างๆเพราะว่า คนเฮามันหงุดหงิดมันอึดอัดเพราะว่ามันคิดมาก บัดนี้เฮารู้ว่ามานี่ เอาความคิดมาจ่อในลมเข้าลมออกเอาไปมามันเลยดับความคิดมันเลยมาอยู่พี่สบาย เออต่อไปเฮาสิรู้ดอกว่าเอาคนเฮาทำการทำงานที่นั่นบ่คิดเฮ็ดจังใดซั่นอย่าเพิ่งล่วงหน้า อย่าเพิ่งคิดล่วงหน้ามันสิเป็นของมันเองดอก แต่ขอให้ได้เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นมันได้ซะก่อนเด้อ ยายฟังหูยินบ่นี่
ยินจ้ะ
เออ ยายนี่ก็หูยินบ่
ได้ยินอยู่จ้ะ
เออ นั่นแหละเอาเริ่มเลยเหลือบตาลงไป หายใจเข้า ออกเข้าออกเฮ็ดอยู่พอส่ำนั้นแหละ หายใจเข้าหายใจออกสังเกตความรู้สึกอยู่ระหว่างกลางคิ้ว
แสดงว่าตานี่บ่ต้องเบิกเบิ่งหยังเลย
บ่ได้เบิ่งหยัง
ตานี่ต้องเข้า
เฮาสิล่วงมันให้มา มาเบิ่งนี่เฮาเฮาสิล่วงความรู้สึกให้มาเกิดนี่ เออถ้าเฮาตาไปเห็นเฮาสิคิดไปนำแนวเฮาเห็น บัดนี้เฮาล่วงมัน เออมันสินึบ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 ขึ้นนี่เอง
ตานี่ก็หลับก็ได้บ่มึนก็ได้
บ่บ่ให้รับถ้าถ้ารับแล้วมันสิ มันสิจับจุดบ่ได้ตัวตัวนี้สิบ่เกิด บางทีสิขนลุกซื่อๆแหละว่ามันคือหยังคนเฮาขนลุกทั่วไปมันมีอยู่แล้ว แต่ว่านี่แบบ นึบๆขึ้นโลด มีความรู้สึกบ่ มันแค่นาทีเท่านั้นเด้ หรือว่าแค่เสี้ยวนาทีเท่านั้นเด้มันขึ้นมานี่มีมีมีความรู้สึกบ่ ระหว่างใด เออนั่นแหละ นั่นแหละ บัดนี้ ถ้าเรายังบ่ทันมั่นใจว่าเด่นชัดให้หายใจเข้ายาวลึกเลยบัดนี้ เริ่มต้นให้มันมันน่วงๆจักหน่อยก่อนบัดนี้จัง ขึ้นเพื่อให้เกิดความมั่นใจแล้วเราก็หายใจปกติของเราเองดอกบัดนี้ให้เกิดความมั่นใจมันสิ เย็นลึกเข้าไปในฮอดทางในพุ่นล่ะ นั่นแหละ มันเป็นแล้วหนึ่ง
มันจะเป็นอาการหน่วงๆบ่ค่ะ
น่วงๆเออเออ
หนักๆประมาณนี้
น่วงๆหนักๆต้นๆอยู่ระหว่างนี้
ค่ะประมาณ
ศัพท์ความรู้สึกของคนน่ะมันมันเว้ายากๆเด้หางคนว่าปวดๆที่จริงมันอันเดียวกันนั่นแหละนะ เออ เป็นเป็นหรือยังเอาเอาอีก อ่า ให้มันน่วงๆจักหน่อยโลดหายใจเข้าลึกโลดเพื่อสิกระตุ้นขึ้นให้จับจุดได้ แล้วก็เพื่อความมั่นใจของเฮาว่าอันนี้แหละจุดนี้
บ่บ่ให้มันไหลขึ้นมาเองบ่
มันสิมาเอาเองดอกบ่แม่นมันสิมาเอาเองเฮาบ่ได้กำหนดใดๆทั้งสิ้นเฮากำหนดแค่ลมเข้าและลมออกนอกนั้นแล้วแต่มันสิเกิดเฮาเฮาสิมีหน้าที่รู้เฉยๆรู้ว่ามันเกิดนี่เฉยๆบ่ได้มีหน้าที่กำหนด มันสิขึ้นเอาเองบ่ได้คิดหยังมันสิเป็นเอง อยู่ในลมเข้า
ให้รับรู้แต่ว่าลมเข้ากับลมออก
แม่นส่วนความรู้สึกอันอื่นเนี่ยมันสิเป็นเองบัดนี้ ที่ว่าน่วงๆมันสิขึ้นมากลางคิ้วเฮาเองหรือกลางหน้าผากเอง อันนี้เป็นของเป็นเอง เป็นหรือยังยาย ยายนี่เป็นบ่ หม่องใดเอาซี่เบิ่งดูเอาเออถูกต้องแล้วเออนี่ยายนี่ก็เป็นแล้วนี่ นั่นแหละเอาภาษาเจ้าวางได้เอาภาษาความรู้สึกเจ้าเอา
เป็น เป็นมึนมึนปวดปวด
นั่นเรียกว่านุ่มๆปวดๆภาษาเขา เออ ภาษาความรู้สึกนี่มันมันออกมาเป็นภาษาเว้าภาษาเขียนนี่มันใช้ยากเด้เนาะ เออ นั่นแหละอันนี้ก็เป็นแล้วเนาะ น่วงน่วงผู้นี้ว่าน่วงน่วง
มันมันมันตึงๆคือเต็มๆอยู่เนี่ย
เออ
ค่ะ ประมาณ
สิวางได้หลายเห็นว่าตึงตึง
ใช่ใช่ค่ะ
เออนี่ มันถือกับความรู้สึกแล้วว่าเออใช่ใช่นั่นเห็นว่าตึงตึงบางครั้งก็ว่านึบนึบน่วงน่วงนิ่มนิ่ม ตึงตึงบางคนว่าต้นต้นบางคนก็ว่าเป็นขึ้นนักเดี่ยม น่ะ <laughs> นี่แหละธรรมธรรมมันบ่แม่นภาษาเว้าภาษาเขียนสิสื่อกันง่ายๆปานใดดอกมันเป็นความรู้สึก แล้วเฮาสิเฮ็ดหยังอยู่ก็สร้างบัดนี้ยืนเดินนั่งนอนทำการทำงาน บางที เฮาขับรถนี่ปึ๊บความคิดมันบ่ไปไสแต่ว่ามันพุ่งตรงไปข้างหน้าหมายถึงตาเฮาเบิ่งไปข้างหน้าโดยบ่คิดปึ๊บขึ้นนึบนึบนึบโลดเด้บ่ต้องสงสัยรู้สึกเฉยๆโลด ขับรถไปเฮ็ดไป
ถ้า ถ้าคันเวลาเดินนี่ เวลาเดินนี่ จิตอยู่กับการก้าวไป ก้าวไป จิตอยู่ที่ก้าว ขาก้าว ขาก้าวไป ก็บ่เป็นหยังแม่นบ่คะพระอาจารย์
ดอเดี๋ยว อันนั้นเป็นขั้นตอนการฝึก
อ๋อ
เป็นขั้นตอนการฝึกที่เพิ่นว่าขวาพุทซ้ายโธมั่งแต่ที่จริง เออ เฮาสิเอามา เพิ่นสิหาวิธีให้เฮาจับลมนั่นแหละแต่ว่ามันบอกยาก มันก็มันก็เลยว่า
คือคือเว้าก็เว้า พอ พอได้ฟังคลิป
อืมๆ
อยู่ TikTok
อืม
แล้วบัดนี้ คือปฏิบัติได้จั่งซี้แหมเจ้าค่ะ
อืมอืม นั่น
ก็ รู้สึกว่าเดินได้ เดินแล้ว
อืม
แต่สมัยก่อนก็บ่แม่นว่าบ่ฝึกฝึก
อืม
พยายามสิอยากเป็น อยากได้อยาก
เออเออเออ
อยากให้มันจิต จิตมันนิ่งจั่งซี้ล่ะค่ะ
เออ เฮาเฮาจับจุดมันบ่ทันได้แต่กี้
ค่ะ
บัดนี้ขอให้อยู่จุดนี้โลดเอาลมเป็นที่ตั้งจุดนี้เป็นเป็นที่ กำหนดจุดจุดนี้เป็นจุดรู้เป็นจุดรู้รู้สึกตัว
ทุกอิริยาบถเลยแม่นบ่ค่ะ
ทุกอิริยาบถ
ต้องเอาหม้องนี้เลย
เอาเอาเอาลมหายใจเป็นเป็นที่หนึ่ง อันที่สองคือรู้สึกตัวทั่วพร้อมในทุกขณะเรียกว่าสมาธิเคลื่อนไหวคนเฮามันจิตตั้งมั่นมันตั้งมั่นได้ตลอดแต่เฮาบ่รู้จักวิธีประคอง วิธีประคองเนี่ยขาดการต่อเนื่อง ขาดความเข้าใจ ในวิธีฝึกหัดมั่งเฮ็ดสิประคองจั่งใด เอ๊ะคนทำงานมันเฮ็ดจั่งใดมันสิทรงฌานได้จั่งใดสิตั้งสมาธิได้นี่ เฮาก็เลยบ่จักวิธีก็เลย แค่เหลือบตารู้ลมเข้าออกปุ๊บมันเกิดนึบๆทำไปที่งานทำไปไผสิเขียนหยังเฮ็ดหยังเฮ็ดไป มันหาย กลับมาลมใหม่ปุ๊บเกิดขึ้นปั๊บส่งไปเลยมันหายกลับมาใหม่ ลมเป็นหลัก นี่ดักหาก บัดเฮาสิย่างแบบท่าใดก็สร้างเด้อบัดนี้บ่ได้นับหยังเลยแต่ว่าลมเป็นหลัก ว่าเฮาหาวิธีลัดสั้นหาวิธีใดที่ลัดสั้นไประลึกนึกถึงตอนพระพุทธเจ้าตาย เออ เพิ่นก็จับลมหายใจนี่ตายในระหว่างลมหายใจนี่หนึ่งนะนะเฮาก็เลยหาวิธีนี่เน้นเน้นลมเป็นหลักอย่างเดียวบัด แม้นตัวเองตาย มันก็มาจับหลักนี่ได้คือกันโอ้โหนี่ตอนเพิ่นเข้านิพพานเพิ่นเฮ็ดจังซี่ เออเฮาก็ตอนมันเปลี่ยนไปจังซั่นก็เลยมาจับหลัก ตัวเฮาก็พิสูจน์ได้แล้วกับคำสอนของเพิ่นเป็นหนึ่งเดียวกันเป็นหยังกูสิบ่กล้าเว้าเว้าเลยตัวบาดนี้ เออมั่นใจในตัวเอาตัวเองพิสูจน์แล้วไหม นั่นแหละ เฮ็ดไปเรื่อยๆเด้อเฮ็ดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเอาเถอะหน้ามันสิจับจุดเจ้าของได้ดอกนา เออเวลาใดเกิดความกังวลแล้วร้อนๆบ่ต้องคิดหาการแก้ปัญหาโดยการคิดบ่มีทางมีแต่เลิกคิดเท่านั้น แล้วมันสิคลายเองดอกหลายๆอย่างที่เฮา ให้มันเป็นก่อนเนาะ ได้แล้วเนาะเฮ็ดเป็นแล้วเนาะ เออเป็นแล้วเนาะอันนี้ก็มันมั่นใจเนาะ นี่นั่นแหละคอยมั่นใจว่า เฮาบ่ได้กำหนด ที่หม้องเฮากำหนดลมเข้า ลมออกตัวนี้ก็นึบขึ้นโลด เป็นแล้วง่าย ทบทวนตัวเองเดี๋ยวว่าอยู่นำเพิ่นคือเป็นอยู่นี่กูคือบ่เป็นมันบ่ได้เกี่ยวกับเพิ่น มันเกี่ยวกับลมเจ้าของเด้อเนี่ย นี่ล่ะที่ เกี่ยวกับลมหายใจของยืนเดินนั่งนอนนั่งเก้าองเก้าอี้นั่งหยังได้ทั้งเบิดแม้กระทั่งกินข้าวนี่เฮากินข้าวนี่เฮาบ่คิดหยัง เฮาสิอยู่จับพี่ มันขึ้นเองดอก มันขึ้นเองเพราะว่าเฮาบ่คิดไม่คิดถึงบุคคลสัตว์สิ่งของอันเป็นอดีตอนาคตนั่น มันก็เลยเกิดความรู้สึกอันเป็นอุเบกขาเกิดมันมายืนยันให้เฮาอยู่นี่ภพเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าอุเบกขาเราภพเกิดบ่ได้จิตบ่มีที่ตั้งความคิดเฮาบ่บ่ได้คิดหาคนบ่หายบ่คิดหาอดีตอนาคตอิหยังไหมนั่นแหละภพมันจะเอาหยังมาเกิด เพราะว่าเฮาบ่ไปคิดให้มันต่อบ่ไปคิดถึงแล้วก็ว่าต่ออารมณ์ความรู้สึกเกิดบ่ได้มันเลยเป็นอุเบกขาตัวนี้เกิดขึ้นมาทันที นี่แหละความรู้สึกคำว่าอุเบกขาผู้ใดว่ามันบ่มีบัดนี้นี่ เออ เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยๆ เกี่ยวกับโรคประสาทโรคไมเกรน หรือแม้กระทั่งอิหยังที่เกี่ยวกับสมองในเรื่องเส้นเลือดตีบหรือโรคหัวใจก็สร้าง เออพวกเจ้าเฮ็ดไปเรื่อยๆพวกเจ้าสิมีอิหยังที่แปลกดอก โล่งแบบเบากายเบาใจดอกเฮ็ดไปเรื่อยๆมั่นใจแล้วเนาะยายเนาะ บ่ต้องไปหาวิธีใหม่อื่นอีกอานาปานสติเท่านั้นล่ะมันง่ายแล้วอันอื่นก็มีอยู่แต่ว่ายังอ้อมอยู่ ต้องได้ละ ต้องได้
พูดถึง
หลายอย่างที่ไปเห็นนิมิตจังซั่นให้วางจิตยังไง บัดนี้เฮาบ่ต้องวางยังไงเลยเลิกคิดอย่างเดียวเข้าลมโลด
พอ พอปฏิบัติ
อืม
อ่า ก็เคยมีฐานมาก่อนอยู่เจ้าค่ะ
อืม
แต่พอมาฟังอยู่ใน TikTok ของ อ่า หลวงพ่อ
เออเออ
มื้อนี้นะ เป็นหยังคือต้องตั้งใจมาจั่งซี้นะคะ
อืม
ว่าคือจั่งน้องเลาเว้าเลย เหมือนอันเดียวกันว่า
เออ
ครั้งหนึ่งในชีวิตจั่งซี้นะคะ
เออ
ได้มากราบ ได้มานมัสการจั่งซี้นะคะ
ก็ก็คือว่าล่ะพวกเจ้าสิมีเงินหลายปานใดพวกเจ้าก็ซื้อบ่ได้
เพิ่นสิให้ผมมานี่เพิ่นบ่ได้บอกผมเด้ว่าสิมาเพิ่นเพิ่นว่าพี่
เออ
พาไปขอนแก่นแหน่ ไปหยังผมบอกไปธุระผมก็ขับรถมาเอาเข้าขอนแก่นเหรอเลี้ยวไปทางสารคามผมก็เลี้ยวไปทางสารคามพอฮอดสารคามพอฮอดยางตลาดเลยกาฬสินธุ์ พี่ไปเรื่อยๆ ไป <laughs> ผมตั้งใจเพิ่นสิพามาพี่แหละ
สิว่ามาฮอดพี่ติ
ครับจนว่า ผมเลยเข้าใจอ๋อคันมาทางพี่แล้วผมก็เลยเข้าใจว่าเพราะว่าเพิ่นฟัง TikTok ท่าน
อืมอืม
เอ่อพระอาจารย์ตลอดก็เลย
นั่นแหละถึงว่าเฮานั่นมาฝึกเอาวิธีมันได้แล้วเป็นสมบัติเฮาเอง เพิ่นได้แต่เพียงแนะให้ แล้วก็มาเฮ็ดอยู่ต่อหน้าต่อตามันมั่นใจ เพิ่นชี้ให้โลดเป็นหรือยังเป็นหรือยังเข้าโลด อันนั้นบ่อันนี้บ่โลดจี้เอาจี้เอาโลดเออเป็นแล้วไปเฮ็ดเอาแต่เจ้าของบัดนี้ มันสิบ่เกี่ยวกับเพิ่นได้บัดนี้มันอยู่ที่เจ้าของเองเฮาบ่ทำให้บ่อยทำให้มากเองเฮาบ่นึกถึงมันเอาเอง บ่ได้เกี่ยวกับว่าเอาบัดกูเฮ็ดนำอาจารย์คือได้บัดกูอยู่นี่คือบ่ได้บ่เกี่ยวเลยเด้อ เออ นั่นแหละเฮาไปวางความคิดเอาไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วเอิ้นว่าความอยากของเจ้าของ เป็นอุปสรรคของเจ้าของคนเฮาอยากก็ต้องคิด อันนี้บ่ได้คิดเด้มันทั้งจังเป็น มันรู้ลมเข้าลมออกมันจังเป็นขึ้นมาโลด อันนั้นมั่นใจแล้วเนาะเป็นแล้วเนาะยายนั่นเด้ เออยายเด้ เออเอามั่นใจทุกคนแล้ว กลับได้บัด <laughs>
อยากมา
ผมขออนุญาตอันหนึงอัน
บ่บอกผูกแขนให้บ่ค่ะ
บริจาค
หืม
บ่ผูกแขนให้บ่
บ่บ่มีดอกอยู่ในหูดังเจ้านั่นเฮ็ดเอา
ผมมันผมก่อน
เออ
ผมขออนุญาตอย่างหนึ่งคือผมจัดรายการวิทยุเฮ็ดวิทยุอยู่อ่าขอนแก่น
เออเออ
มีวิทยุออนไลน์กับมีวิทยุสถานีและขออนุญาตเอาคลิปของหลวงพ่อออกอากาศได้
ได้เลย ตามสบายได้เลยผู้ใดสิแชร์เป็นธรรมทานผู้ใดสิเฮ็ดเป็นธรรมทานเฮ็ดไปเลยเฮ็ดรูปแบบใดได้ทั้งนั้นเด้อ
ครับผมจังว่ามาขออนุญาตพอดีเลยมาขออนุญาตเพราะว่าก็อืมเพิ่นเพิ่นเพิ่นนี่หลาย
อืม เออ
เอ่อฟังเพิ่นฟังประจำแต่เพิ่นก็นี่แล้วผมก็สิขอถ่ายรูปกับท่านหลวงพ่อได้เนาะ
เออ เออได้ได้ได้
ครับผม
แอดมินมาแหมอีเจ้า มาถ่ายรูปให้เพิ่นนั่นนี่
เอ่อ ร่วมบริจาคนำนะ
ร่วมบริจาค
แม่นว่าเฮาอยากได้คลิปตัวใดมื้อใดก็ติดต่อเขานี่
ขอขอป้ายอันป้ายพระป้ายหลวงพ่อ
สติกเกอร์มาก็เอาให้สติกเกอร์ใหญ่หน่อย
ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปผมได้เด้อมาถ่ายเอาเอาป้ายมาแล้วมาถ่ายรูปผมนั่นนะ
ใส่ในกระ
ได้ครับ
อ่ะนี่พวกเจ้าเบิ่งประจำพวกเจ้าฮู้จัก
อยากได้ของ
เอาใส่แล้ว
บ่วางจิตแบบใดค่ะ
บ่ต้อง ใดๆทั้งสิ้นแต่ขอให้อุทิศบุญ
เพิ่นบอกคือมื้อเช้านี่เด้
อย่าหวังผลในท่านจะมีจิตผูกพันในท่านขอผลทานบุญกุศลกรรมดีที่ข้าพเจ้ากระทำนี้จงถึงแด่มารดาบิดาของข้าพเจ้าญาติของข้าพเจ้า เจ้ากรรมนายเวรแห่งข้าพเจ้าตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายทุกหมู่เหล่าบรรดามีสาธุพอ แค่นี้ บ่ต้องไปว่าได้นั่นเป็นนี่ดอกมันขาดแล้วเห็นบ่ล่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงน้อง เพราะว่าผมจะถ่ายรูปแล้วผมก็สิเอาเพชรเป็นป้ายไว้นิ้วไว้ไปติดไว้
เฮ็ดเลย
ครับแล้วก็มาขออนุญาตเพราะว่า ออกอากาศออกอากาศทั้ง
ได้เลย
นี่ครับสิได้ได้นำลิงก์ของท่านออกอากาศนำให้ ก็เลยพอดีช่วงจะมีโอกาสได้คุยกับน้องว่าถ้าเฮามี สายบุญมานนำกันหลายๆจังสิเฮ็ดจังไดสิมีเพิ่นก็ให้ข้อมูลให้รายละเอียดต่างๆเลย
เออ นั่นแหละรูปถ่ายที่เฮาเห็นในในโพสต์ในเพจในหยังเฮาสิเอาไป ดัดแปลงปรับปรุงเปลี่ยนแปลง
เอามาวาง
ถ่ายรูปให้
ใด ก็เฮ็ดโลด
ถ่ายรูป กล้องยังอยู่ไหน
กล้องเดียวนะคะตอนนี้
ให้พี่เพียตัว เดี๋ยวแล้วไม่ถ่าย
พี่ชายคนเดียวโลด
ได้ได้ผมก็อยากถ่ายอยู่
เออเอา เอาใส่โลดเอาก็ดี เอา ชัดบ่ เอา เอา
เดี๋ยวนะคะ มันมืดไปหน่อยปรับแสง
มืดไหมเอากล้องของเราด้วย ทำงานหน่อยทำงานหน่อย เดี๋ยวว่าฟ้าป้าเดี๋ยวเราดู
มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
เออเอาของของ
เอาปรับแสงเอา
เอาเรียงเนี่ย
ปรับเป็นบ่ล่ะ
เร็วเร็วเร็ว
หายไปแล้วค่ะพอกดแล้วก็หายไปแล้ว
บอกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนี้ด้วยเดี๋ยวผมเปลี่ยนเพราะว่าผมจะไปลง
เอาเอาตัวนั้นเอา
จะไปติดไว้ห้องสถานีผม
เดี๋ยวนะคะ
ไม่เอาแน่นะไม่ถ่ายแน่นะมามา มามาเดี๋ยวมาแล้วเอาโอเค
เอามาบัดนี้ให้เพิ่นมานั่งข้างๆนี่
มานั่งคะเนี่ย
มาข้างนี้
บอกว่าจะไปขอนแก่นจะไปขอนแก่นถ้าถึงขอนแก่นแล้วไปสารคามมันยังไงเนี่ยเนี่ย ไม่ได้บอกผมล่วงหน้าเลยนะผมก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยดิ มันเป็นบุญแท้ๆ แต่ผมเคยฟังท่าน ท่านเข้ามา
แล้วมีหยังติดต่อกับเขาเพื่ออยากได้คลิปนั้นคลิปนี้
ครับผม เพราะว่าถ้าถ้าเกิดมีอะไรเดี๋ยวผมก็จะติดต่อ
เออเอออ่ะ ติดต่อกับแอดมินเขาโลด หลวงพ่อเฮ็ดหยังบ่เป็นดอกแนวจังซั่น <laughs> แล้วแต่เขาโลด
ผมฟังใน TikTok ฟังใน YouTube
มาแล้ว มาแล้ว ขออนุญาตค่ะ
เออ
มาสิใครให้นะ
อยาก
อืม
มาลูก
หนูจะถ่ายเครื่องมันถ่ายไม่ได้
เออให้หนูถ่ายเอาหนูสิถ่ายก็ให้หนูหนูถ่ายให้ <laughs> เออเอา
มาจ้ะมา
เอานี่นั่งอยู่
ไปเลย ไปเลย
มันหลาย
มันเป็นของเฮา
เออ
ของเฮาเฮาก็บอกมันได้เด้
มาค่ะมาเยอะ
ต้องต้องหันหน้าไปจังซั่นจ้ะ
หันหน้ามาทางนี้แล้วก็คนนั้นคนถ่ายไม่อยู่
ยับเข้าไปอีกหน่อยก็ได้
แม่นั่ง
มามาเอาเอานั่งเก้าอี้ได้นั่งเก้าอี้โลดบ่เป็นหยังนั่งเก้าอี้กันเฮานั่งยาก
อยู่สูงก็คนคนเอา
บ่เป็นหยังบ่สูงดอก
นั่งนี้
เอา
ก็ได้
วันนี้มากับแม่เร็ว ไม่เอาหนูไม่ถ่าย
เลยจ้ะ
เออเอาไป
โอ้โหลงแห้งเลย
เอาพิงพิง
ลงปัดห่อเลย
เพราะว่าหนู
เอามันก็หมุนลงสิ
อะไรคะ
สบาย
ถ่ายไปจะได้มาเนี่ยไม่ใกล้ๆ
เอากล่องมันมาที่เขาไปนั่งน้องพี่นั่ง
เอานี่ ผมถนัดถ่ายรูป
อยู่อำเภอไหนของค่ะ
สุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิ
ปวดหลัง
เดือนมิถุนายนบ่ค่ะ
สิบห้าค่ำเดือนเจ็ด
สิบห้าค่ำเดือนเจ็ด
เดือนมิถุนาวันที่เท่าไรเจ้า
ขอเบอร์ขอเบอร์แอดมินไว้ขอเบอร์แอดมินภาษา
มีหยังติดต่อกับพวกเขาโลดในสามสี่คนเขานั่นแหละ
ครับ
เออ ไปครับลุกไหวบ่ละบัดนี้
ไว้จ่าย
จับอันนี้ขึ้น
ถ้าเห็นแม่นี่แม่ถ้าก็ว่าเป็นเจ้าอาจารย์
เอาท้ายเอา
ตูดมาตูดมาแม่ตูด
มาเอา
ครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ย
แม่นอยู่
ผมให้ยกไก่ผมไก่ได้เลย
ตั้งใจว่าสิมาวันที่
เอา เอา
ยี่สิบเจ็ด
เอา
เดือนที่แล้วนั่งนั่งนี่จ้ะ
แต่ว่าไม่ได้มา
แสงมันสะท้อน
ถ่ายมุมหลังสีสัตว์เลยค่ะ
หนูอยากนอน
หนึ่งสองสาม ไม่ใช่หน้าหวาน อืมหวานเนาะ
อายุดอกเห็ดเป็นเร็วอยู่
อยาก
อยากให้ทุกคนได้ตัวตัวเครื่องอยู่ของตัวเองต่างหาก เดี๋ยวพวกเจ้าอยู่ไกลบันได หนูล่ามามันสิอยู่ขั้วโลกใดมาเฮ็ดเอาก็ยังเว้าอยู่เนาะ เออมันสิหาซื้ออยู่ไสใดเดี๋ยวนี้แบบนี้ก็ยังว่า เออด่าเอาด่าเอาอยู่ว่าซั่นอยากให้ได้เนาะ
แต่ว่าผมเบิ่ง
เออ
เบิ่งโอ้
ลงลาเบอร์โทรศัพท์
เห็นดี
อืม
ศูนย์สองเก้า หกแปดห้าแปด
จาน ก็รีบ บอกเบอร์ของเจ้าของเบอร์ให้เพิ่นนะโทรศัพท์เจ้าของ
เบอร์
แม่
เบอร์พี่มาแอด
แต่ได้ของใหม่
แม่
เป็นเป็นไลน์ไลน์อัตโนมัติเลย
หนูไม่รู้จักเบอร์ตัวเอง
ได้ค่ะ
รู้จักแต่ของแม่
เบอร์
ตัวเป็นเด็กไม่รู้
ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดศูนย์แปดเจ็ดสามสองเจ็ด
อันนี้เอง ไปแต่ยาย
มีโอกาสก็สิได้พาเอ่อสายบุญนะครับมาปฏิบัติ
ไม่รู้แต่ว่าหนู
เพราะว่าคุยกับน้องเพิ่นก็ว่ามันมีสถานที่
อืม
แม่หนูอยากนอน
ดีอยู่ต้องเพียงแต่ว่าประสานมา
อืม
กับสถานที่
ก็นั่นแหละที่พักเฮาก็มีหม้องพักหม้องหยังให้
จ้า
แต่ว่าอยากเน้นอยากฟื้นฟูเกี่ยวกับการทำบุญอุทิศให้แม่วันจุติจิตโพธิสัตว์นี่บ่ค่อยมีผู้ใดเว้า เออ
ชาตินี้ผู้ขาก็บ่เคยเลย
อืม
วันวันไหน
สมัยก่อน
สิบห้าค่ำเดือนเจ็ดนี่เป็นวันจุติแต่สิบห้าค่ำเดือนหกนี่เป็นวันเกิด เพิ่นบ่ได้อยู่ในท้องปกติคือพวกเฮา เพิ่นอยู่ตั้งสิบเอ็ดเดือนพู้น นะ อย่างหนึ่งในอุลัมพนสูตรหรือว่าในเรื่องพระโมคคัลลาสารีบุตรเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ แต่ว่าไม่มีผู้ใดเจาะเบื้องลึกเข้าไปได้นะ เฮาไปเห็นคุณค่าแล้วป๊าโตเฮ็ดบุญให้พ่อให้แม่ขึ้นทั้งเจ็ดชาติได้มันเป็นหยังคือบ่พากันเฮ็ดของเฮ็ดง่ายๆของทานอิหยังก็ได้ นี่เป็นของอยู่ของกินไปในภายภาคหน้าแต่ว่าแสงสว่างแห่งการนำทาง คือเพิ่นแสดงธรรมเฮาเฮาก็เอาธรรมจักร อนัตตลักขณะอธิตะและปฏิจจสมุปบาทสวดเพื่อสิเป็นแนวทางแสงสว่างให้พ่อแม่เฮาไปภาคหน้า นี่แหมมันเป็นของที่เฮ็ดง่ายๆและ หลายๆอย่างที่ ที่เฮาเห็นเอาเองมันก็พอแห้งแล้วหั่นนะ เออ แม้กระทั่ง
ถ้าแม่น ถ้าแม่นประเพณีไทบ้านเขาเจ้าเอิ้นว่าเฮ็ดบุญอิหยัง
บ่มี
บ่มีค่ะ
บ่มีเลยแหม
ลงมิถุนาบ่มีค่ะ
บ่มีเลย
เป็นวันพระใหญ่ธรรมดา
หนูอยาก
นั่นแหละเป็นเป็นบ่มีเลยเอ้าของสำคัญปานนี้เป็นหยังคือบ่พากันค้นเข้าไปค้น ค้นนำหนังสือไตรปิฎกแจกแจงหามันก็ตรงกันเบิดกับในใน พุทธกาลนั้นพุทธเจ้ามีชีวิตอยู่เพิ่นพาพระโมคคัลลาสารีบุตรเทศ เออเพื่อสิเป็นสืบต่ออริยประเพณีมาเรื่อย บัดนี้มันไปสูญหายตอนนี้พศเจ็ดร้อยมันก็สูญหายแล้วหลังจากที่เขาเผาเมือง นาลันทาหลังจากหลายๆอย่างที่มาโอ้มันสูญหายเพราะว่าสิ่งนี้เฮาเลยลืมขึ้นมาใหม่อีก เออมีผู้เดียวพาเฮ็ดแบบนี้มีผู้เดียว เออถ้าว่ามันผิดพระผู้ใหญ่ก็สิว่าแล้วอันนี้มีตั้งแต่ว่าโอ้ยผมก็คิดบ่พอเลย เออเลยว่าเอาเลยเอาเลยเออนั่นแหละ
มันบ่ว่าดอกครับ
อืม
เป็นความ
คือว่านั่นแหละอาจจะเป็นของเฮาหน้าที่เฮาเนาะ
มันที่หนูอยากมาหาหลวงพ่อ
อืม
ขอให้ได้ยินจากปากก็เป็นพลังล่ะ
เออ
ให้ได้กระตุ้น <laughs> กระตุ้นกระของเห็ด
ให้ได้มาเห็นก็ถือว่าเป็นบุญแล้วครับ
เออ
ที่ได้มาเห็
อิหยังก็สร้างสู้เจ้าของบ่ได้เด้อบาดนี้เด้อ ลมเข้าลมออกเจ้าของเองเด้อ อิหยังก็สร้าง บอกให้อย่างมั่นใจเลยว่าตายในลมหายใจบ่กลับมาเกิด อย่างน้อยเฮาได้อนาคามีแหม อ๋อนี่หนึ่งเด้เดี๋ยวนี้มันคือง่ายแท้หั่น
มันเฮ็ดยากเลยติ
เออ
หนูก็ไปวนว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งสิดับโกรธก็นั่งอยู่ก็แฮ่งโกรธแฮ่งบ่บ่ก็อยู่กับความ
อืม บัดนี้นั่งอยู่กับอันนี้ เจ้าสิเย็นลึกเข้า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 ในพีเลย
ค่ะ
ความคิดถูกขจัดออกขจัดออกขจัดออก แล้วสิรู้สึกโล่งเบาสบายดอก หลายๆคนแล้วที่มาอย่าคำใด ตระกูลนี่ตายเพราะว่าโรคปวดหัวไมเกรน
ค่ะ
เออ หลังจากมานี่ยังเบิดเดี๋ยวนี้
วันละ
ลูกหลานเขาเจ้าก็ยังยังอยู่ ถึงอายุสี่สิบกว่าปีนี่เป็นโรค
สี่วัน
สวยค่ะ
อันที่สาระที่
อ่าอันนี้ค่ะ
ถามคนอยู่ร้อยเอ็ดเพิ่นก็บอกเขาเจ้าก็บอกทางเขาเจ้าก็รู้จักอยู่
โอ้ยมาเป็นรถพุ่นว่ามื้อนี้สิมาอีกตัวนี้
ผมว่าอั่นทางไปวัดเป็นหลวงพ่อมานพ
ใจ
ทำไมมันเรียกเยอะ
อยู่ทางใด
ที่ให้คนแก่ตรงนี้
วัดอิหยังเพิ่นว่าผู้นี้ ไปทางนี้ไปทางนี้ไปถามผู้หนึ่งเพิ่นบ่มามามาถามอยู่นี่เพิ่นบ่ฮู้ก็มีเอ้าคือพวกนี้เพิ่นมาถามไปถามมาก็ฮู้ฮู้ฮู้โอ้ซั่นดอก
หลวงพ่อมานพตาดเข่ง
ครับผม
ถ้าว่าคุรุกะละเนี่ยมัน <laughs> มันเว้ายาก
ตาดเค็งน่ะ
ครับ
ถามประมาณสิบจุดมีรู้จักอยู่สามจุด
อืม อืมอืม
อีกเจ็ดจุดบ่รู้จัก
อืม
บ่ได้ยินเลย
อืม เออ
ในตัวเมืองอำนาจเลยเด้อจ้ะ
เออเขาบ่ฟัง
ของ
<laughs>
ของหนูกับ
เลยจ้า
จี พี เอส มาเลยค่ะหลวงพ่อ
เออ อืม
จ้า ป้ารับพลาดก็บ่หูเลย
มีมีอยู่ร้านหนึ่งเพิ่นว่า เอ่อมื้ออื่นเช้าเพิ่นสิเข้ามาบิณฑบาตอยู่ในเมืองนี่ล่ะว่าซั่น
อืม
ไปใส่บาตรในเมืองก็ได้
เออ
ผมเลยว่าโอ๊ยคันมาฮอดปานนี้บ่ไปใส่แต่บาตรสิไปวัดเพิ่นพุ่นล่ะซั่นต้องไปเรียนต้องไป
<laughs> มันมันมาฮอดพอแห้งแล้วเนาะ
หาเพิ่นก็ได้ซั่นดอกคันมาปานนี้แล้วซั่นดอก
ไม่เห็นหม่องพอแห้งหรอก
ครับผม
ค่ะ
วันนั้นจั่งพ้อกันเนาะ เดือนมิถุนา
ค่ะ
เออ
หน้าค่ะ
เดือนนี้กุมภาอีกสี่เดือน
อีกสี่เดือน พอดีเฮากำลังรอพระใหญ่นำ
อ่า
พระแก้วใหญ่นั่นน่ะ มันสิใหญ่กว่าเก่าอีก แล้วสิเป็นองค์แรกที่เฮาเฮ็ด
อยู่วัดก็ได้ดีมาก ไปฮอด
สวย
เอาไปไป
กลับบ๊ายบาย
สวยสวย
ค่ะ
จักหน่อยอีกคณะหนึ่งมา
อยู่วัดลูก
ค่ะ
<laughs>
แต่ร้อนหมู่หนึ่งก็สิมาอีก
แม่แม่เรามาเราแฮงแข็งแรงค่ะ
อืม
ผม
แฮงพาไปเฮ็ดบุญเราแฮงแข็งแรง
เอามา
กลับลา
มาเห็นมาเห็นจังซี่มีกำลังใจสิให้ปานนี้
เออ บ๊ายบาย